มันมันมันเจ็บของเนื้อนะ
มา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  มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อครับ
อันนี้ลาวใช่ไหม
อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อร่ อย
ล้ำแต่แต่วันนี้นะเจ้ากะกินตี
อืม
เขื่อนห้วยขนาดมอน หมูย่างหมูย่างก็หมูกระทะนะเจ้า อ้าวภาษาเขมร
បាទឆ្ងាញ់ក្ណាប់ណាបាទនេះសាច់ជ្រូកអាំងបាទមនោផងបងយីងបាទមនុស្សเนื้อបាទเป็นคนที่និយាយព្រោះនិយាយស្រួលបាទមកធ្វើទីមងអូហូយទ្រុំแล้วបងហូយទ្រុំแล้ว
อะไรคือตรุ่ม
มัน
ตลม
ตะลุมแล้ว
ตลบอบอวน
อ๋อ
ควันขโมงโฉงเฉงอะประมาณนั้น
ไอเราก็แปลไม่ออกแล้วเราก็หันไปทางนู้นอะไรตะลุ่ม
ไปใส่ตะลุมแล้ว
โอ้ยหมูตก
อือหือ
โอ้ยวันนี้บรรยากาศดีเนาะ
กลิ่นหอมโชยใจมากเลยพี่
คือไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลเลยเนาะ
บ้านเรามีครบ
บ้านเราที่
ทุกอย่าง
บ้านเรามีดี
บรรยากาศไม่ดีมากเลย
ขับภูเขาไปนู่นก็จะเป็นกัมพูชาแล้วนะครับ
เนี่ย ใช่กัมพูเชียฮะ
กัมพูเชีย
เล่นมุกหน่อย เจอกันอีกแล้ว
อ่าน็อต
ตอนนี้ก็อยู่ที่เขื่อนขยองนะ
ยังกี่เตียว
ตอนนี้เราตกปลานะเราจะได้ฉลามหรือเปล่าเราต้องมารอลุ้นนะคะ โยนไปดิ อ้าว อุ้ยได้กี่ครั้ง ได้สองครั้งเอาใหม่
เกิดอะไรขึ้นหรอ ใครให้กินมาม่านี่ ยากเนาะ
กินแต่เมื่อวาน
โอ้สวยมาก เขื่อนห้วยขนาดมอน
สาม
อยู่ไหนปลาคาไปไหนก็ได้เนี่ยไม่มีร้องไม่กลัว ชื่ออะไรนะปกป้อง
ปกป้อง
ปกป้องปกป้องครับ คนเก่ง
มองกล้องหน่อยลูก
พระเอก พระเอก โอ้
เธอไม่ถอยเอาตูดมา
น้ำเยอะมากเลย
เปิดท้ายเอาของลง
แต่มันอยากนะพี่ดี
น้ำล้นเขื่อนเลยนะ
บบิ๊กเมาก็ได้เนาะ
เฮ้ยแอปทำหน้าดีๆหน่อยดีวะ
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่มี หายหมดเลย
ปลาหมึกกินไม่ได้
วาริวหาอย่างงี้บ่
พอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วมา มากินขนม
มาเร็วเร็วเร็วของ เฮ้ยวันนี้เราตั้งเต็นท์นอนนี่กันละกันวันนี้
หนูเดี๋ยวล้มมาทางนี้ลูก
เดี๋ยวตกปลานะคะ เราจะได้ปลาฉลามหรือเปล่า เรารอลุ้นนะคะ
ถ้าได้ปลาฉลามกินหูฉลาม
ค่ะ
คอนเทนต์ก็ไม่ได้ปลาก็หายนะ
เย็นนี้เราจะย่างปลาฉลาม
นั่น
โอ้ <laughs> หักเหรอ ขาด
เอ็นขาด
โอ้
นี่ไงเกี่ยวอยู่นี่นี่
ย
เกี่ยวอยู่กับ
โดนเชือก โดนไม้ อดกินปลาฉลามเลย ปกป้องครับ
นอนเต็มไหมล่ะ
ปกป้อง
เดี๋ยวเธอนอนแต่ฉันจะไปลงมั่ง
ป่าผู้หิวโหย
งามเสือพี่เขาหน่อยเร็ว
สิบบาท
แก้วอยู่ตรงนั้น
เขาเขาซื้อแล้วยังจะให้เขาเสียตังค์จ่ายอีกเหรอ
แก้วอยู่ตรงนั้น
เจ้าไหน
เมื่อวานเมื่อวานพี่ยังไม่ให้ผมเลยอะค่าค่าถือไฟอ่ะ
มุก มุก
ได้แค่ตอด
เยี่ยมค่าถ่ายรูปให้
แค่ตอดก็โอเคแล้ว
ตั้งใจขนาดนี้เลยเหรอลูก
มาครับ
มา
น้ำไหม พี่เอาเนื้อ
วันนี้เรามาชวนมันผิดนะเนี่ย วันนี้มันไม่ทำงานเลย มันสั่งอย่างเดียวเลย รู้สึกเราชวนมันมาผิดนะเนี่ย
เพียนเก็บขยะไม่ดังหรอก
นาทีกัน อัดเมียนไอโฮปเมียนเต้น ก็ได้
ลันแต้แต้
พี่พูดแบบเขมรล่าง
ตอบภาษาเขมร
ลานเต้เต้
ตอบเป็นภาษาเขมร
เกียด เกียดครับเกียด
อ่าพูดภาษาเขมรตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
เออกินของพ่อหมดแล้วไม่รับผิดชอบเลยไง
បាទតានត្រេះបាទក៏ កម្លាំង
ถ้าหมดแล้วมันก็เดินไปเอาแก้วใหม่
អាំងសាច់ជ្រូកបាទសាច់ជ្រូកសាច់ជ្រូកស្រែយើងក៏ឈ្ងុយបាទមាន របស់
ใส่จะลุกใส่จะลุก
ไส้อันนั้นไส้
ไหน
ใส่จะลุก
ไหน
សាច់
ไซ
ใส่จะลุก
ไซ
ครับសាច់ជ្រូក
ใส่
សាច់
ไซ
ใส่
សាច់
ไซ
ภาษาเขมรวันละคำน้ำลายกระเด็นเลย
ไซจรูกเพชร เอาน้ำแข็งมาใส่หน่อย
សាច់ ជ្រូកครับ
ใส่จะลุก
ครับ
จรุก
จะลุก
รอรอเรือกระดกลิ้นกระกระดก
จรอคจรู
จะลุก
กระดกลิ้น
กระดกริ้น
ต้องกระดกลิ้นด้วยใช่ไหม
เรือเรือชัดเจนครับ
จรุก
จะลุก
ไม่ใช่จะลุก รอเรือชัดเจน
นี่ก็
คงจะสอบไม่ผ่านวันนี้
น่าจะ
จรุก
ได้ที่แล้วครับ
วันนี้วันนี้เราอยู่ไหนปูน
วันนี้เราอยู่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะครับ
ครับ วิวดีมากนะครับ
หรือ ต้องพูดด้วยเขื่อนขยองด้วยดิเดี๋ยวคนบ้านขยองน้อย
เรากินแบบ แบบบ้านๆนะครับ ตอนนี้
ใช่เราพูดตาม
สไตล์ของเราเลยเอา
เราพูดตามไอ้นี่ของเรา
โอ้หลบ
ออกหรอกอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
เอาจะกลับแล้วเหรอครับปกป้อง
หมอมนมา
ครับกำลังกลับครับ
กลับตอนไหนกลับยังไง
เอ่อขอเป็นภาษาเขมรหน่อยมันเป็นยังไงนะ
เราน่ะกลับตอนไหน
กำลังหอกเตี้ยบัด
กำลังห้องบเตีย
บาด
ล็อกไปเตี้ย
ล็อบเตี้ย
ลกปะเตีย
ฮอกกับล็อบไม่เหมือนกันหรอ
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
กูแฉะแล้ว
อันนี้คือการถกเถียงกับประเด็นที่ว่าฮอกกับล็อบ
กลับแล้วค่ำแล้ว
เออ
นะฮะว่า
ตกตกลงใครถูกตกลง
ล็อบล็อบมันก็เหมือน
อันไหนคือกลับ
ใครถูก
คอมเมนต์คอมเมนต์กล้อมเนาะมันกล้อมเนาะล็อบ
นะฮะ
บา
หนึ่งล็อบเตี้ยเฮ้ย
นี่ต้องถามอาจารย์นี่
หมอมนมาเนี่ยหมอ
มงมนเขาเรียนมานี่
ฮอกปะเตีย
หมอมนมาเนี่ยฉันเนี่ย นี่นี่นี่
เจอกันใหม่ที่หน้าครับ
จะดับ
ปกป้อง
เก้าอี้ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ
ไปเลย
เออยืมมัน
เราต้อง
อืม
เปรเลยครับพี่
แปล
เปรเปร
กลับกลับ กลับ
เอากลับ
เรกลับ
ไม่คือเขมรเราไม่ได้พูดกลับพูดเปร
เอาพูดแปล
เรกลับ
เขาบอกว่าแปลแปลว่ากลับนะคะ
ก็นั่นแหละ
กลับ
หมายถึงว่า
พลิก
พลิก
เหมือนภาษาไทยไม่แปล
อ่า
การแปล
นึกว่าแปล
ไม่รู้มั่ว
มัวฟังทีมงานบัดงั้นนะบางเอ็กนะมัวบัดเธอโฮมโฮมด้วยอ่างไงเนี่ยเขาใส่ตรูบัดใส่ไตรบัดเนี่ย อ่าง อ่างแปลว่ายากนะครับ
เครื่องคลองเครื่องพันมันน่าจะ
อ่าอม อันนี้เป็นเจาะ เป็นเจาะแปลว่าป้อนครับป้อนภาษาไทยเป็นเจาะอ่าแบบน่ารักน่ารักคือเป็นเจาะ โอ้เจียด เจียดมากครับ
ชะงัน
จะงันว่าอร่อยอืม
ชะงัน ถ้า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 เขมรเขมรเขมรบนเราก็จะเรียกว่าชะงันแต่ว่าถ้าถ้าเขมรเขมรกรมเขาจะเรียกว่าชะงัน
ใช่ ใช่แต่ของเรามีเจี๊ยด
เขาเขาเขาจะจะเนินนิดนิดเป็นชะงัน
นั่นออกเลย
แต่ว่าเราพอดีเป็นคนกรุงเทพ
มีคนกรุงเทพ <laughs> คนกรุงเทพ มานะครับพี่น้องเด้อนี่มาเด้อนะครับนี่
ภูมากินภู
มัวฮุบไฟอัง
มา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 โมโมโมแมววางโพกรุบกรุบเนี่ย
สะอาด
คน ดูที่มัน ไม่ระเบิดนะเพราะว่ามัน
อืม
โดนความร้อนปุ๊บมันจะระเบิดง่ายแต่อันนี้มันมันมันชื้นมันเปียกน้ำน่าจะ
อืม
ระเบิดยากอยู่
ผมมัน <laughs> มัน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 เก็บความเนื้อนะ
มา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  มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อครับ
อันนี้ลาวใช่ไหม
อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อร่ อย
ล้ำแต่แต่วันนี้นะเจ้ากะกินตี
อืม
เขื่อนห้วยขนาดมอญ หมูย่างหมูย่างก็หมูกระทะนะเจ้า อ้าวภาษาเขมร
បាទឆ្ងាញ់ក្ណាប់ណាបាទនេះសាច់ជ្រូកអាំងបាទមโนพอง បងយីងបាទមនុស្សเนื้อបាទเป็นคนที่និយាយព្រោះនិយាយស្រួលបាទមកធ្វើទីមងអូហូយទ្រុំแล้วបងហូយទ្រុំแล้ว
อะไรคือตรุ่ม
มัน
ตลม
ตะลุ่มแล้ว
ตลบอบอวน
อ๋อ
ฟันขโมงชงเชงอะประมาณนั้น
ไอเราก็แปลไม่ออกแล้วเราก็หันไปทางนู้นอะไรตะลุ่ม
<laughs> ไปใส่ตะลุ่มแล้ว
โอ้ยหมูตก
อือหือ
โอ้ยวันนี้บรรยากาศดีเนาะ
กลิ่นหอมโชยใจมากเลยพี่
เพลงกลุ่มเลย
คือไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลเลยเนาะ
บ้านเรามีครบ
บ้านเราที่
ทุกอย่าง
บ้านเรามีดี
บรรยากาศไม่ดีมากเลย
ขับภูเขาไปนู่นก็จะเป็นกัมพูชา
เนี่ย
อืม
แล้วนะครับ
ใช่กัมพูเชียฮะ
กัมพูเชีย
เล่นมุกหน่อย เอ้ย
ฟองน้ำพองไฟไฟจะลุก